สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเรียนรู้และพัฒนาท้องถิ่นที่ยั่งยืน RMU Channel ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ เอ็ม ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวสารจาก RMU Channel นะคะที่จะนำเสนอข้อมูลข่าวสารจากรอบรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามตลอดจนข่าวอื่นที่น่าสนใจมาอย่างท่านผู้ชมนะคะซึ่งในวันนี้นะคะทีมข่าว RMU Channel นะคะก็ได้มาอยู่ที่ห้องสตูดิโอนะคะซึ่งก็เป็น การรายงานข่าวทั้งหมดนะคะในการจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบเก้า มหาสารคามเกมนะคะซึ่งก็เริ่มมาตั้งแต่วันที่ สิบแปด จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้นะคะและในวันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะคะซึ่งก็เป็นวันปิดเกมนะคะนั่นก็คือพิธีปิดการการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบเก้า มหาสารคามเกมนะคะซึ่งก็มีหลากหลายกีฬานะคะที่มีการแข่งขันกีฬาในมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะคะซึ่งก็เรียกได้ว่าทำการแข่งขันกันมาตั้งแต่วันที่ สิบแปด เลยนะคะแล้วก็มีการเรียกว่า สรุปเหรียญนะคะมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้นะคะที่กรุงเทพมหานครนะคะก็ ถือได้ว่าเป็นเจ้าเหรียญทองนะคะกวาดมาทั้งหมด เก้าสิบสี่ เหรียญทอง แปดสิบหก เหรียญเงิน แปดสิบสี่ เหรียญทองแดงรวมทั้งสิ้นนะคะ สองร้อยหกสิบสี่ เหรียญนะคะและมหาสารคามของเรานะคะก็อยู่ที่ สองเหรียญนะคะสองเหรียญทองหกเหรียญเงินแล้วก็หกเหรียญทองแดงรวมทั้งสิ้น สิบสี่ เหรียญนะคะทางนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะและก็เป็นกำลังใจให้กับทัพนักกีฬาทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดที่เข้ามาร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติในครั้งนี้ด้วยนะคะซึ่งในปีหน้านะคะทราบมาว่าทางจังหวัดศรีสะเกษนะคะก็จะเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬาในลำดับต่อไปนะคะและในวันนี้นะคะทางทีมข่าว RMU Channel นะคะก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์นะคะให้กับท่านผู้ชมได้รับชมและก็รับทราบกันนะคะว่าในวันที่ ห้า เมษายนที่จะถึงนี้นะคะทาง มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนำโดยท่านรองศาสตราจารย์สมชายวงศ์เกษมนะคะก็จะได้ทูลเกล้าถวายรายงานนะคะซึ่งเป็นการถวายรายงานต่อสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะซึ่งก็จะเป็นการรายงานในส่วนการไปเปิดทำการเรียนการสอนในเรือนจำของจังหวัดมหาสารคามนะคะซึ่งในวันที่ ห้า เมษายนนี้นะคะก็จะมีพิธีเปิดนะคะเป็นพิธีเปิดห้องสมุดนะคะเพื่อประชาชนในเรือนจำจังหวัดมหาสารคามและในการนี้นะคะทาง หลักสูตรรบมนะคะหรือว่ารัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตก็ได้ไปจัดนิทรรศการที่เรือนจำของเราด้วยนะคะและก็ต้องไปถวายรายงานให้กับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้ ทูลเกล้าถวายรายงานนะคะและฝากมาจากทางกองพัฒนานักศึกษานะคะ องค์การ นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามภาคกสบปนะคะก็ได้ปฏิบัติหน้าที่ตามวาระมาหนึ่งปีการศึกษาแล้วนะคะซึ่งก็จะมีวาระในก็จะหมดวาระนะคะในวันที่ สามสิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อเปิดโอกาสให้กับนักศึกษาได้ปกครองตนเองตามระบอบประชาธิปไตยภายใต้ระเบียบข้อบังคับของมหาวิทยาลัยนะคะทั้งนี้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเป็นการประกาศนะคะประกาศจัดตั้งพรรคนักศึกษาและก็การรับสมัครนายกองค์การนักศึกษาภาคกสบปคนใหม่นะคะประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งก็มีกำหนดการนะคะให้กับนักศึกษาที่มีความสนใจที่จะมีการจัดตั้งพรรคนะคะได้รับทราบโดยทั่วกันดังนี้นะคะในระหว่างวันที่ สามสิบ มีนาจนถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะก็จะเป็นการจดทะเบียนพรรคนักศึกษาต่อทะเบียนพรรคนักศึกษาและก็รับสมัครนายกนักศึกษานะคะและในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้นะคะก็จะเป็นการจับฉลากหมายเลขผู้สมัครนะคะส่วนในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะคะก็จะเป็นการแถลงนโยบายของพรรคของผู้สมัครนะคะและก็วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะคะก็จะเป็นการคัดเลือกหรือว่าเลือกตั้งนายกองค์การบริหารนักศึกษาภาคกสบปนะคะทั้งนี้นะคะนักศึกษาท่านใดนะคะที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับอของ ภาคกสบปนะคะมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามของเรานะคะที่สนใจแล้วก็สามารถที่จะไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กองพัฒนานักศึกษา อาคารกองกิจการนักศึกษาชั้นสามนะคะได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลยนะคะก็ฝากมาจาก กองพัฒนานักศึกษานะคะส่วนในวันที่ หก เมษายนที่จะถึงนี้นะคะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรประดิษฐ์เอกทัศน์รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและก็ทรัพยากรมนุษย์นะคะก็ขอเรียนเชิญผู้บริหารคณาจารย์พนักงานเจ้าหน้าที่และก็นักศึกษาทั้งภาคปกติและก็ภาคกสบปทุกๆท่านเลยนะคะร่วมพิธีรดน้ำขอพรผู้ใหญ่เนื่องในเทศกาลประเพณีสงกรานต์นะคะซึ่งมหาวิทยาลัยของเราก็ได้กำหนดจัดขึ้นในวันที่ หก เมษายน ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะคะโดยมีกิจกรรมที่น่าสนใจ สาม กิจกรรมใหญ่ๆนะคะก็คือกิจกรรมแรกนะคะเป็นพิธีสรงน้ำพระพรหมนะคะและ อยู่ที่ศาลพระพรหมนะคะส่วนกิจกรรมที่สองตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกานะคะก็จะเป็นพิธีทำบุญเลี้ยงพระณบริเวณชั้นหนึ่งอาคารเฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบสองพรรษาส่วนกิจกรรมที่สามนะคะก็จะเป็นในช่วงเวลา สิบนาฬิกาสิบเก้านาทีนะคะก็จะเป็นพิธีสรงน้ำพระเจ้าศรีโสพลสัตนาถสิริราชภัฏมหาสารคามและก็มีการรดน้ำขอพรผู้ใหญ่หรือผู้อาวุโสด้วยนะคะเนื่องในเทศกาลประเพณีสงกรานต์ที่บริเวณพระเจ้าศรีโสพลสัตนาถสิริราชภัฏมหาสารคามของเรานี่เองนะคะจึงขอเรียนเชิญบุคลากรและก็นักศึกษาประชาชนทั่วไปที่สนใจทุกๆท่านนะคะเข้าร่วมงานในครั้งนี้ได้ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไปในวันที่ หก เมษายนนี้ค่ะ เอาละค่ะไปต่อที่เรื่องราวของการใช้พลังงานนะคะซึ่งก็ฝากมาจากอาจารย์นิคมบัวพานะคะผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายอาคารสถานที่และก็ภูมิทัศน์นะคะก็ขอเชิญชวนผู้บริหารคณาจารย์ทุกๆท่านในมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามตลอดจนประชาชนในจังหวัดมหาสารคามทุกๆท่านนะคะ ก็ขอเชิญชวนให้ช่วยกันปิดน้ำปิดไฟหรือว่าอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะที่ไม่จำเป็นหรือมีความสำคัญน้อยนะคะและก็ไม่มีผลกระทบต่อการผลิตหรือการบริการในสำนักงานของท่านนะคะก็ขอให้ท่านแสดงออกถึงความ เรียกว่าการมีส่วนร่วมนะคะการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนและก็เป็นการตระหนักถึงในการลดใช้พลังงานนะคะทั้งนี้ก็อยากจะให้มีการลดต้นทุนนะคะหรือของหน่วยงานของท่านด้วยนะคะซึ่งโดยเฉพาะในวันที่ห้าเมษายนนะคะท่านหลายๆท่านก็จะทราบข่าวในทีวีนะคะว่าวันที่ห้าเมษายนทางกฟผ.นะคะก็จะมีการ ลดนะคะลดการใช้พลังงานนะคะทั้งนี้ก็เป็นการเตรียมความพร้อมนะคะเพื่อที่จะ ลดพลังงานในการใช้ไฟฟ้าต่อไปนะคะในหน่วยงานของท่านนะคะ ฝากมาอีกนะคะในส่วนของการรับสมัครนักศึกษานะคะซึ่งในวันนี้ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามก็ได้กำหนดรับสมัครนักศึกษาภาคปกตินะคะ ในรอบทั่วไปนะคะซึ่งก็ถือได้ว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะในการรับสมัครนักศึกษาผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะคะส่วนในวันพรุ่งนี้นะคะนั่นก็คืออขออภัยค่ะส่วนในวันที่หนึ่งเมษายนนะคะวันที่หนึ่งเมษายนก็จะเป็นการประกาศรายชื่อผู้ที่มีสิทธิ์ในการสอบคัดเลือกนะคะของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามและในวันที่สี่เมษายนนะคะตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปก็จะเป็นการสอบคัดเลือกนักศึกษานะคะของนักศึกษาภาคปกติในรอบคัดเลือกทั่วไปนะคะตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะที่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามทั้งนี้ก็ขอแจ้งประชาสัมพันธ์ให้กับน้องๆนะคะที่ได้สมัครนะคะในระบบออนไลน์ของมหาวิทยาลัยของเราแล้วนะคะก็สามารถติดต่อสอบถามหรือเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ เอ็ม ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะค่ะและนี่ก็คือความน่าสนใจนะคะที่ทีมข่าว RMU Channel ของเราได้นำมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเช่นเช่นทุกวันนะคะวันนี้ดิฉันธิราวรรณนาแถมทองพร้อมกลุ่มงานทีมงานประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ทูลเทิดชาติศาสนาองค์มหาราชัน ราชภัฏนั้นคือมิ่งขวัญนามมหาสารคาม